สวัสดีครับ CES News วันนี้ ผู้อำนวยการศูนย์บริการการศึกษาพร้อมเจ้าหน้าที่รวม 8 ท่าน มีสิทธิ์เข้ารับเครื่องราชอิสริยาภรณ์ประจำปีพุทธศักราช 2562 ถึง 2564 สร้างความภูมิใจให้กับตนเอง ครอบครัวและหน่วยงานในสังกัด
ตัวที่ 5 ผมดูเรื่องการบริหารการจัดการ
เมื่อวันที่ 29 มีนาคม 2565 มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์
มาดูตั้งแต่เป็นสำนักวิชา
จัดงานวันคล้ายวันสถาปนาครบ 30 ปีมหาวิทยาลัย กิจกรรมแบ่งออกเป็น 2 ช่วง ภาคเช้าเป็นพิธีทางศาสนา กิจกรรมภาคบ่ายเป็นพิธีพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ประจำปีพุทธศักราช 2562 ถึง 2564 ณ อาคารไทยบุรี โดยมีรายชื่อผู้เข้ารับเครื่องราชอิสริยาภรณ์ทั้งสิ้น 253 รายชื่อ สำหรับศูนย์บริการการศึกษา มีรายชื่อผู้มีสิทธิ์เข้ารับเครื่องราชอิสริยาภรณ์ทั้งหมด 8 ท่าน ประกอบด้วย อาจารย์ดร.นีรนาถแก้วประเสริฐระฆังทอง ผู้อำนวยการศูนย์บริการการศึกษา มีสิทธิ์เข้ารับเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นทวิติยาภรณ์มงกุฎไทย นายนำชัยแซ่หลี หัวหน้าฝ่ายวิเคราะห์ระบบและสารสนเทศ นางวันนีเหมือนเพชร หัวหน้าฝ่ายบริการการสอนและการสอบ นางสาวปิยพัฒน์เส้งจิ้น เจ้าหน้าที่บริหารงานทั่วไปฝ่ายบริการการสอนและการสอบ นางวารุณียอดราช เจ้าหน้าที่บริหารงานทั่วไปฝ่ายวิเคราะห์ระบบและสารสนเทศ นางสาวชนันชิตาวิชัยดิษฐ์ เจ้าหน้าที่บริหารงานทั่วไปฝ่ายบริหารทั่วไปและธุรการ นางประทุมรักทอง พนักงานธุรการ มีสิทธิ์เข้ารับเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นจตุรถาภรณ์มงกุฎไทย และนายองค์การกุลสมบัติ มีสิทธิ์เข้ารับเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นเบญจมาภรณ์ช้างเผือก รางวัลเครื่องราชอิสริยาภรณ์ในชั้นต่างๆ คือรางวัลอันทรงคุณค่าสำหรับความภาคเพียรในการทำงาน และยังสร้างความภาคภูมิใจให้กับตนเอง ครอบครัว และจะเป็นเกียรติประวัติอันดีให้กับศูนย์บริการการศึกษาหน่วยงานในสังกัดอีกด้วย เศรษฐวุฒิเทพแก้ว CES News รายงาน